วัสดีทุกคนด้วยนะครับมาเล่นกับอีกการบอลเล่นเกมกับบิ๊กนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft นะครับผม mod ลง mod Minecraft Dungeon เออใช่ มันเป็นผมจะเล่น Minecraft mod Minecraft Dungeon นะครับผมดูจากชื่อก็รู้แล้วนี่
ตีหาพ่อเหรอ
มันเป็นบอสอะไรก็ไม่รู้นะครับผมมันเป็นบอสอ่ะนะ ซึ่งวันนี้เราจะมีเป้าหมายอะไรนะบิ๊ก
ฆ่าบอสทั้งสี่ฆ่าบอสทั้งหมดในเกม
เออ เออเป้าหมายก็อย่างนั้นแหละฆ่าบอสทั้งหมดในเกมแต่อันนั้นเอาไว้เรื่องภายหลังนะครับผม อันดับแรกเรามาตัดต้นไม้ก่อนนะครับผม เออเราจะแปรรูปไม้ทั้งหมดก่อนนะครับผม โอเคได้แล้วต่อไปก็นี่ โอเคตัวครับ แล้วก็เราวางแล้วก็เราจะต้องคราฟดาบกันอันดับแรก เอ่อนี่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 ที่ขูด ต่อไปก็นี่ ต่อไปก็ซอส โอเค เสร็จแล้วทุกคนซอสเสร็จซามิโนเอ้ย นี่ทุกคนอาจจะสังเกตว่าผมลงมานี้มาด้วย mod ที ดี โอเคทุกคนเราเสร็จแล้วต่อไปก็เริ่มจากการฆ่าแกะ น้องเกิดอ่ะ sorry เออบิ๊กมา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 
ตัวขาก่อน
อุ้ย
ไอ้ยูทูบสลีฟอ
อุ้ย my god อุ้ยโอ้โหไม่ตรงนี้โคตรมืดเลยว่ะชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอออยู่ตรงไหนดีอะทุกคนอันนี้เราอาจจะอยู่สักพักหนึ่งหน่อยแล้วกันนะพอดีว่ามันก็มีถ้ำอยู่
ทำแน่ใจว่าทำ
ก็ไม่แน่ใจอุ้ย
เงินเหมือนลูก เลยอ่ะ
ถ้ำอะไรนะ
ใช่ก็บอก
ไอ้บิ๊กยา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 เดี๋ยวโดนสุด
ก็
เราอยู่ตรงไหนดีอะขุดหินเลยโอเคทุกคนเราจะเป็นต้องใช้หินนะครับผมผมขอขุดหินเลยละกัน
เห็นด้วย
โอเคขุดยาวๆขุดยาวๆขุดยาวย้วย
ไฟสีฟ้าโบราณ
ชิบหายแล้วเวิร์กครับประตูมาหมดอ่ะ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 ชิบหายแล้วโอ้ my god เออเฮือผมนี่มันจริงๆเลยลืมก่อนจริงๆว่าเฮืออ่ะเฮือคือชิโอเคช่างหัวมันเถอะทุกคน เราเอาหินไว้ก่อนแล้วกันนะ
ถ้ากูให้หมอนี่ได้กูก็จะมาตกไว้สเกเลตัน
โอเค
เอาไว้ยู
โอเคเสร็จแล้วทุกคนเสร็จแล้วต่อไปก็เตียงโอเครีมูยสเกไอ้บิ๊กมึงมีสีไหม
มี
ไม่ให้โว้ย
กูมีแล้วทำไง
อะไรอ่ะโอเคทุกคนเราสร้างเตียงแล้วเราจะนอนก่อนก่อนนะครับผม
ก็ช่วยกูก่อนดิ
ไม่เอาอ่ะ go to sleep
ก่อนอื่นนะกูจะท้าทายในการต่อบอส
โอเคทุกคนน้องผมมันมาแล้วนะครับผมตั้งใจที่ผมเข้าไปนอนเลยเร็วๆดี
มึงนะมึงนะ
นอนก่อน
โอ้
นอนก่อน โอเคทุกคน ต่อช้าเลย
มันจะไม่อยู่ใน
โอเคทุกคนวันแรกอาจจะอยู่ในถ้ำนะพอ พอดีว่า เออนะนะทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว มันจะจะเป็น
ขอหินหน่อยหนึ่งอัน
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
สมควร ขอ
บิ๊กเกต
มานี่มา
ไอพวกซอมบี
เนี่ย้แค่นี้โง่ๆมาเดี๋ยวกูมึงเจอทางกระลองที่
มาลุมกู skeleton ลากหัวคมคม
อ้าวิชาการสัตว์โลกไอสัตว์เดรัจฉาน
ตายซะ อ้าวเฮ้ย
โอ้ กูเกลียดมึงเว้ยบอส
<laughs> ตะกี้ผมฆ่ามันนะครับทุกคน
ฆ่ามัน
ฆ่ามึงอะ
ฆ่าบอส
ฆ่าบิ๊ก
มันนี่
มันนี่มันนี่
กูจะบีบคอมึง
โอเคทุกคน โอ้ my god กูไม่ตายว่ะเชี่ยโคตรโหดเลยกู
ก็โหด
creeper แม่งโคตรปัญญาอ่อนเลยทุกคน
ก็โหดดีเป็นโหดหมาที่อ่ะไอ้ยี่มึงเห็นไหม
<laughs> กูแต่อยู่ในหมวดหมาตี้อะ
ว้าย
โอเคทุกคนกะว่าจะตัดไม้สักหน่อย ลงลงถ้ำไง
เราด้วยดิ
โอ้แม่งเยอะอยู่นะ creeper มาหงกระดง
I
ระเบิดดิ โอ้ย โอ้ย โอเคตายหมดเลยโอ้ย lapis lazuli lapis lazuli
รอเลย
โอ้โห
โอ้ยลืมไปว่ากูไม่มีน้ำว่ะ
โอ้ทุกคนโอ้รวยโอ้ยแค่กูกูตกใจหมดเลยนะ เออตะกี้ภาพยมหูแตกก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะตะกี้ผมโคตรตกใจเลยบรรลัยโคตรตกใจเลย ลงมาหน่อยดิ <laughs> เอ๊ะ
แก เดี๋ยว creeper ระเบิดอ่ะ ดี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 
ยก ไม้นี้ มึงออกไปดิ
เฮ้ยตีเกลือ
เทียบเท่ากับไอ้มอมอนในตัวถ้าแบบมอดนี้ไม่ได้เลยแบบไม่เคยเก่งเลย
ป้า
พี่อะ
ถ้าเจอ creeper ก็บอกจะได้บอก
ไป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 ขึ้นเขาขึ้นเขา
เฮ้ยแต่รู้สึกว่าแถวนี้มันสร้างไม่เป็น
ขึ้นเขา
เฮ้ยตรงนี้มีถ้ำ
ถ้ำ ไม่เอาอะ
ขนาดใหญ่
เดี๋ยวตีหลบตกเลย เราต้องการมาแล้วนะครับผมพอดีว่า
ไอ้ยามีที่โล่ง
อุ้ยมีที่โล่งแล้วแล้วก็มีผึ้งด้วยว่ามาบอกอุ้ยว่าเยอะ
มันมีอาหารเลย
เอ้ยห้ามตรงนี้ทำไมมันคุ้นๆจังวะ
อืมถ้าเหมือนคุณคุณเฮ้ย
เอ้ยไปสร้างบ้านกันเลยไหม
ไปดิ
สร้างบ้านเลยไหม
ไปบ้านมีแหล่งอาหารพร้อมเลยเขากูปลูกข้าวกูจะเอาพวกนั้นมาโยน แต่ว่าเราเราวามันไม่ค่อยพึงประสงค์เท่าไหร่แต่ลาวา
บิ๊กตรงไหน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 
เนี่ยตรงแถวเนี้ยในถ้ำเนี่ยเนี่ย
เออปลูกบ้านนะ
ไง
บ้าน
อะไร
เอาอุดลาวาเดินเลยกว่า
ก่อนอื่นมันจะอุลาวามันมีประโยชน์อยู่
ทำไม
มันมีประโยชน์
ไม่ทันละ
มึงแทนที่มึงจะตัดหรอกไอ้สัตว์ในรักษาเลย
อ่ะกูไม่สนอะตะกี้กูตะยา เมื่อกี้ที่ว่าทำเพราะว่าตั้งใจทางนั้นแหละ
ตั้งใจหาพ่อเหรอแต่ว่าถ้าลดระวังแล้วมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ฮ่า ใช่ไงเราจะตั้งในถ้ำไม่ใช่เหรอบ้าน
เออมึงเคลียร์พื้นที่นะ
อ๋อให้ทุกคนผมขอถามพูดเราจะตั้งบ้านในถ้ำเหมือนเดิมนั่นแหละ
ทำไมอ่ะ
อ้าว อ้าวไหนบอกให้ตั้งบ้านในถ้ำ
ก็ตั้งตรงนี้มึงดูเนี่ยมึงดูมึงดูตั้งนี้ตรงนี้มันดีรู้สึกดีมากนะ
ก็เออไงก็ถือว่าตั้งในถ้ำไม่ใช่เหรอ โอเคทุกคนเราจะคุยแค่นี้แหละมันโคตรเบื่อเลย เราขอสร้างบันไดขึ้นไปทางแบบบนพื้นบนอันนี้ก่อนแล้วกัน เลี้ยวแลมเพจ
บอกกูไปเอาไม้สนนะ
อ้าว
แถวนี้เหมาะมากเลยที่จะปลูกฟาร์มเนี่ย
โอ้มีน้ำด้วยเหรอ
แล้วมึงตั้งนี้ด้วย
หืม
เอ้ยมึงมันต้องนี้ด้วยเนี่ยงั้นมันขัดใจนะ
ไม่เอาอ่ะ
ตั้ง
ไม่เอา
แล้วกูจะยูทูบซื้อคอมเหมือนกัน
อย่า โอเคเสร็จแล้วเออยังไม่เสร็จ
ตั้งอาหารก่อน
ร้านอาหารเกบิ๊ก
สวัสดีงูอ่ะเฮ้ยลืมไปว่าวัวแถวนี้เอาไปใช้ล่อทำอะไรก็ได้แต่ว่าไม่เป็นไร ฆ่าแล้วฆ่าเลยไม่เกี่ยว
โอเค นี่บิ๊กงูเลื้อยสวัก
เป็นไง
ตูดบิ๊ก บิ๊กเรามาช่วยกันตัดไม้ตรงนี้กันเถอะ
เอาฟางแกะก่อน เออเออมึงตัดไปก่อนดิสัตว์
ปัญญาอ่อนเกิน โอเคทุกคนเราตัดไม้เสร็จแล้วนะครับผม โอเคเราจะลงไปต่อเลยนะครับผมเออเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งนะขอกินอะไรก่อนพอดีว่าหิวเหลือเกิน ยำยำยำ
ขัดจมูกอ่ะ
ให้บอสช่วยขุดทรายไหม ทำกระจกอะไม่ต้องทำกระจกหรอกกระจกไม่ไม่จะเป็น
กินให้
แล้ววิกทำไม้แบบนี้ทำไมเนี่ยทำไม้แบบนี้ทำไม
ก็ไม่ได้อ่ะ
ให้เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนพื้นก่อนแล้วกันนะ ไอ้บิ๊ก
วัดไปขุดกระจกมา
ไม่เอาอะไม่ต้องกระตั้งกระจกหรอก ไม้เต็มเลย
เฮ้ยอ่ะ ขุดทำไมวะ
ซูซาน
ยูให้ยู ยูให้ยู
โคนิจิวะ
อ๋อคันรูจมูกมากเลยอ่ะ
โอเคเออดูสบายตาขึ้นเยอะเลยว่ะ
ต่อไปสร้างไฟ ไฟแค่หนึ่งฮอสเองเนี่ย เสียไฟ
ไม่มีแค่มันมีมากกว่าหนึ่งครับ
ตั้งสองนั้น เอา เออ
นี่
เออแต่กู
นี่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 โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะทำอะไรอย่างหนึ่ง
อัน
แต่ว่ามันไม่มีไม้นั้นนี่ว่าเอ้ยลืมไป
เฮ้ยรู้สึกดีเป็นบ้าเลย
โอเค
รอที่อีกกว่าดีใจกัน
เออเอ้ย ด้านบนนะ ตั้งด้านบนด้วย แถวบ้านด้านหน้า มึงเอาตรงนี้เป็นแหล่งทำฟาร์มดิ
ก็เอาไง
ลงถ้ำเลยไหม
ยัง
ไอ้นั่นไงไอ้พวกผีปีศาจอยู่ตรงนั้น
ชิบหายแล้ว creeper ข้างหลังมึงอ่ะ
ไหน โอ้ my god
ยิงมันทำอะไรก็ได้ ไม่สนละไอ้โบเนี่ยกูต้องการโบเนโร มันก็ต้องอยู่โลกอย่าเพิ่งกูต้องปลูกผัก
ไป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  โบ เนียโร
โบเนโบเนโร
เออทุกคนขออภัยด้วยนะที่มันติดบั๊กแปลกๆเวลาผมเข้าอะไรมันชอบแบบจับของเองก็ขออภัยด้วยนะครับผมโอเค
โบเน
เราจะลงถ้ำ แล้วถ้าตายจบคลิปเลยนะ
นะ
เพราะว่ามันผ่านครึ่งชั่วโมงเลย
ไม่
บิ๊ก
ไปก็มึงก็รู้อยู่แล้วแหละเอามา
ไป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 
ไปก่อนเลยสกรีน
มึงไปดิ
เฮ้ยไปก่อนเลย
มามาลงมาทางนี้ลงมาทางนี้อ่ะ
ไหนว่าบอส บอสบอส
อยู่ตรงนู้นอ่ะ โอ๊ยตีทำอ้อ
ไหนว่าบอสบอส
มันมาแล้ว
ก็
อืมตายเลยโดนโดนบอสสอย
เนี่ยบอสอยู่นี่บอส
มันมันเป็นบอสเหรอ
มันไม่ทำบอสแต่มัน
มัน drop อะไรไหมบอสตัวนั้นอ่ะ
นิดหน่อย
อุ้ยอุ้ยเจ็บมาก
โบไอสัตว์เนื้อจ๋าได้
หนีเหรอเออ
แม่ แต่มันก็เป็นบอสอยู่นะ
อย่าตีวะนะมันจะตายแล้ว
อย่าบัง
เอาใหม่ทุกคนเอาใหม่ เอาตายเหรอ แล้วทำไมไม่ ยูไม่แบ่งอ้ายระวังจะเจอส้น
เฮ้ยอะไรวะ
นี่อะไรวะ เหล็กกู แม่งมีแค่แท่งเดียวเดียวด้วยมีแค่แท่งเดียวด้วยยังไง มีแค่แท่งเดียวด้วยไงประเด็นเดี๋ยววิอะไรไป ยังไงวะ โอเค มันจะตายโง่แบบนี้เนี่ยนะ เฮ้ยทายหมดแล้วโอ้ไม่มีไม้
กูมีนะ
ไม่เป็นไรกูมีแล้ว ไม่ต้องห่วงเอ๊ะ ได้ยินเสียงอะไรปะ เสียงซุ่มของใครบางคน คน เรากลับมาจากนั้นเรียนแล้วเราเดสเออก็แปลสั้นว่าแตกนั่นแหละ
ฝีมือเรายังไม่ถึงยอมรับ
ไม่ ไม่เกี่ยวเว้ย มึงกากเกิน โอเคทุกคนมึงอย่าเอาเหล็กกูเอ้ยขอนะ
ไม่กูมีแปดอันเหล็กกูมีเหล็กแปดอัน
นะ
มึงมีสามไม่ก็สี่
บอสสาม
แต่กูมีเหล็กแปดอันอะ
สามสิบสามหรอสิบสามอะไรจะหาลงตัววะ
อะไรเล่าแล้วมึงบอกหาอะไรมึงตัวของมึงทั้งที่กูเป็นคนหาเหล็กตั้งแปดก้อน
อะไรหาสิบสามลงตัววะ มึงมีแปดไปแล้วก็เก้าสิบสิบเอ็ดมีสิบเอ็ดอ่ะงั้นกูขอเก้ามึงเอาไปแปดเอ้ยงั้นกูขอแปดมึงเอาไปเก้ามา
เอ๊ะ ดิว
ไปทุกคนเดี๋ยวผมขอรอเหล็กเผาก่อนนะครับผมจิ๊กแค่อุ้
บอสสองทุ่มสิบเก้าแล้วนะไม่ขอคิวด้วย
ย สองทุ่ม เอ้ย
ยังเหลือเหรอ
อืม เคียวแม่งเคียวใช้สี่อัน
เฮ้ยเราต้องใช้เคียวแล้ววัด ต้องของหาเคียว
อันนี้ดาบดาบ damage เจ็ดเหมือนกันว่ะ แต่เคียวดูน่าสนใจกว่าตั้งเยอะ
แล้วนั่นน่ะนั่นไหนเราเม็ดเจ็ด อันไหน
ก็เคียวกับดาบอันนี้เลยอะ
แต่เฮ้ยแต่ดาบ กูชั่วครับดาบไปสอบไม่เฮีย
มึงด่ากู โอเคมาแล้วมาแล้วเกิดแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับก็ไปละฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับฟังการแจ้งเตือนด้วยนะครับผม ไปเลย